เหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
พี่ทิพย์ถามหน่อยว่าทำไมพี่ทิพย์เผาอะค่ะที่เผาเนี่ยต้องการที่จะฆ่าเขาไหมหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ฆ่าเขาแล้วแล้วประสงค์อะไร
ตำรวจสภ.หนองปลือครับควบคุมตัวนายทิพย์พาสิริผู้ต้องหาในคดีพยายามข่มขืนและชิงทรัพย์นักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนนะครับคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณป่าข้างทางริมถนนสายสนามโปโลบ้านบึงห้วยใหญ่ครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าเมื่อถึงจุดเกิดเหตุหญิงชาวจีนกระโดดลงจากรถครับแล้วก็พยายามวิ่งหนีก็เลยใช้เชือกที่เตรียมมามัดมือมัดเท้ารวมไปถึงพยายามข่มขืนนะครับแต่ว่าไม่สำเร็จก็เลยเปลี่ยนมาชิงทรัพย์จนได้เงินสดจำนวนหนึ่งไป จากนั้นก็เผากระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าของผู้เสียหายครับเพื่อหวังจะทำลายหลักฐานแล้วก็อ้างว่าได้ตัดเชือกให้กับผู้เสียหายก่อนที่จะหลบหนีด้วย ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเขาไม่ได้วางแผนมาก่อนครับพบผู้เสียหายเรียกขึ้นรถข้างทางพอขี่ไประยะหนึ่งเนี่ยตัดสินใจก่อเหตุเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินครับ
ตอนแรกก็จะไปส่งจริงๆครับแต่พอคิดไปคิดมาก็ มันก็ ไม่มีตังค์ใช้ก็เลย ว่าจะชิงทรัพย์
ครับ
ก็เลยพามานี่ครับ
ครับ ลงมือข่มขืนไม่ได้
ไม่ได้ข่มขืนนะ
ครับ
แล้วตอนจุดไฟเผาอันนั้นตั้งใจทำอะไรอะคะ
อันนั้นแค่เผาเชือกแล้วก็เผากระเป๋าเผาอะไรเนี่ย
สรุปเราเผาเชือกให้เขาเหรอคะ
เผาเชือก ทิ้งหลักฐานเนี่ย
ก่อนหน้านี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหามายังสภ.หนองปรือหลังจับกุมได้ในจังหวัดระยองนะคะช่วงการหลบหนีผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปจอดเอาไว้ที่ปั๊มน้ำมันในตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองจากนั้นเปลี่ยนเป็นรถกระบะค่ะแล้วก็ไปหลบอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งจนมาถูกจับกุม ผู้กำกับการสภ.หนองปรือบอกว่าการสอบปากคำผู้ต้องหารับสารภาพโดยอ้างว่าวางแผนมาเป็นอย่างดีส่วนการจุดไฟเผาป่านั้นอ้างว่าไม่ได้หวังฆาตกรรมแต่ต้องการจะเผาหลักฐานอื่นเช่นเสื้อผ้าแล้วก็เอกสารค่ะ
การสอบถามแล้วนะครับผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาไม่มีเจตนาจะฆ่าหรือทำร้ายผู้อื่นเสียหายเลยนะครับเพียงแต่เขา จุดไฟทำลายหลักฐานที่เขา เคยทำไปเช่นเสื้อ นะครับที่กระเป๋าของผู้เสียหาย ที่ถูกเราไป
จากคำให้การเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าก่อเหตุเพราะว่าประสงค์ต่อทรัพย์ครับเพราะว่าเขาได้เงินสดไป เงินไทยเนี่ย 1,800 บาทแล้วก็มีเงินสกุลหยวนอีก 1,600 หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 8,000 บาทนะครับซึ่งเงินสกุลหยวนนั้นนำกลับคืนได้ทั้งหมดครับขณะที่ผู้ต้องหาไม่ยอมให้การนะครับว่านำเงินไปทำอะไรแต่ตำรวจก็ไปเจอข้อมูลในโทรศัพท์มือถือครับว่ามีการเล่นการพนันออนไลน์ ทีนี้พอไปค้นประวัติก็พบว่าผู้ต้องหาคนนี้เคยมีคดีชิงทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็มีคดีอาวุธปืนเพิ่งจะพ้นโทษเมื่อปี 2560 หลังจากพ้นโทษก็ทำงานอยู่ในจังหวัดระยองมีพฤติกรรมตระเวนก่อเหตุชิงทรัพย์ แล้วก็ยังพบว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุคันแรกถูกแจ้งหายเมื่อปีที่แล้วครับปี 2566 ซึ่งผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุก่อนจะเปลี่ยนเป็นรถกระบะในการหลบหนี ตำรวจแจ้งข้อหา 5 ข้อหาด้วยกันนะครับเช่นชิงทรัพย์เวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะข้อหาพยายามข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นและข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า 25 ปีเป็นต้นครับ
不容易找了两个路人，弄的滴滴，想拉到你们暂时的位置，我们先过去，要不然一会儿黑了，这边连车都打不着，这边根本就没有车，所以才让你们找地发的位置。
ย้อนกลับไปวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะนี่เป็นคลิปที่หญิงชาวจีนผู้เสียหายส่งให้ตำรวจ
你们到酒店都黑了，车都打不着，这边根本就没有车，所以才让你们找地发的位置。
เธอเล่าว่าเรียกรถจักรยานยนต์จากแอปมีรถมารับน้องชายที่ชื่อเฉิน แล้วก็มารับเธอที่บริเวณสวนไทยพัทยาจะพาไปส่งที่เมืองพัทยาตรวจสอบพบว่าคันแรกที่มารับน้องชายอันนั้นเป็นรถที่เรียกจากแอปจริงแต่คันที่มารับตัวเธอกลายเป็นการสวมรอยโดยผู้ก่อเหตุค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลักฐานสำคัญก็คือภาพจากวงจรปิดนะครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์เวลาประมาณ 17:20 น.ครับตอนแรกเนี่ยครับภาพที่จับได้เรายังเห็นมอเตอร์ไซค์ของน้องชายที่นั่งซ้อนมาหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยมอเตอร์ไซค์ที่ผู้เสียหายซ้อนมาครับคนขับก็คือนายทิพย์นะครับส่วนคนซ้อนท้ายก็คือผู้เสียหายตามภาพนี้ครับแต่หลังจากนั้นครับปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์คันหลังเนี่ยซึ่งเป็นคันเกิดเหตุเปลี่ยนเส้นทางไปยังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งครับซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพในช่วงเวลา 18:17 น.ซึ่งก็ห่างกับภาพเมื่อกี้ประมาณเกือบชั่วโมงนะครับจะเห็นเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ต้องหาครับข้อมูลนี้เผยแพร่ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับทำให้เชื่อว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้ตำรวจติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ครับ ขณะที่การตรวจจุดเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์พบกางเกงขายาวแล้วก็เชือกนะครับมีร่องรอยที่ถูกเผาแล้วก็ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ นอกจากนี้ยังพบหลักฐานอื่นที่ถูกเผาด้วยเช่นหนังสือเดินทางกระเป๋าหนังเหรียญสกุลหยวน แล้วก็มีคีย์การ์ดของโรงแรมลิปสติกแล้วก็มีตลับแป้งของผู้เสียหายในที่เกิดเหตุด้วยครับ
ชาวจีนให้ความสนใจข่าวนี้นะคะดูอย่างในสื่อสังคมออนไลน์จีนอย่างเว่ยป๋อมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากต่อข่าวนี้ก็มีความเห็นทั้งสองด้านส่วนหนึ่งก็บอกว่ายังเชื่อมั่นในการเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งก็มองว่าการมาเที่ยวประเทศไทยนั้นอันตรายค่ะ สื่อสังคมออนไลน์ของจีนอย่างเหว่ยป๋อพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแม้ว่ามีโพสต์ข่าวเพียง2กระทู้แต่ว่ามีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลักพันส่วนใหญ่ให้ความเห็นว่าประเทศไทยยังเป็นอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวจีนบางส่วนไม่ไว้วางใจที่จะเดินทางมาเที่ยวไทยแล้วก็แนะนำไม่ให้เดินทางมาท่องเที่ยวเลยนะคะบางความเห็นก็บอกว่าแม้จะมีมาตรการฟรีวีซ่าทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่กล้าที่จะเดินทางมาขณะที่บางคนก็บอกว่าประเทศไทยไม่เหมือนเดิมค่ะ
นอกจากกระทู้ข่าวนะครับก็ยังมีแฮชแท็กนักท่องเที่ยวจีนในไทยขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนข่มขืนอันนี้ก็เป็นแฮชแท็กที่เป็นเทรนด์ขึ้นมาวันนี้ครับซึ่งเกือบทั้งหมดนะครับยืนยันตรงกันว่าเมืองไทยไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่เหมาะสมสำหรับการเดินทางคนเดียวครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เป็นผู้หญิง อีกด้านหนึ่งบางคนก็บอกว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นอกจากสิงคโปร์และก็มาเลเซียประเทศไทยปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยว ขณะที่บางคนแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวไทยนะครับชื่นชมสถานที่ท่องเที่ยวและอาหารไทยและบางคนก็บอกว่าไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับพวกเขาครับ